นี่น้องตอนนี้ก็ขี่รถอยู่เนาะซึ่งว่าพอดื่อปักซีแล้วเนาะตอนนี้ขี่รถอยู่มันสีห่อมันนี้ตุงกากะมาหาเลาะดินเนาะมาธุละกะมาเราเล่นเลยนะที่โอกาสมาเราล่นเลยมาทางตลาดดบเบ้ลมสิลงอยู่ ท่าเวตลาดเรืองอยู่สันเงี้ยเนาะจากนั้นเขาก็สีได้ไปหลอกเรงหลอกเบื้องนั้นสลาฮอนแรกทํเซืรอมฮอนแล้วเนาะตอนนี้ฮอนแล้วเนาะเดี๋ยวมาสีลงตลบสี่ลูกงานบานี่โอ้หกอเนาะมีมีเดี๋ยว ทางหน้างสองไงว่าส่งมาหมอ่าตัวก็มี่ซ้หรอกับีบาีก็ะยจีฮะรากโลนทนไปทนไปถ้าเราสูเข่าก่อนอเออนนี่หอไปดีเข่าก่อนไรุนี่เรื่องจ่บอาแล้วทานษส้มเนาะ มาผูละหาพัดกีบเนี่ยอาไปตลาดลาพับคือ่างฮ้อเอ้าก็ได้มยางมาสามรอดสามรอดพี่น้องพยางหอคุณาพัดกีมาบมอดกดกดุบมอดกิโนสามอดมาบมอดุีกดบมอดเนาะกลอดเนี่ใหญ่หลายคน วาว่าีนนี้นฝ่ายเราเราอีกออพูดไดู้ดอไหเลยวานเดิว่าเยมากก็ได้ไปชื่อชอกได้ปไปบัโนจไปเนี่ยีโรอยก็ได้ชอาเนาะเออต่อแล้วไมยาไปม่ใ่นี่เียวเียว้กันลนิก้กันไปยพุกันมสมเนาะมีกะมะฮอดนะเนาะ

มาตัว่วปักซีเนากระสิพผ้าแล้วไปไเร <c oughs> ื่อยๆนีทอดหันขานยางกินเขาเฮ้ยไม่ถูกแล้วไหนขึมาขี้นแบบโบกไงขึ้นมาขี้นแบบใต้ไถ่หรืออะไรว่าไง ไห้แดงก็ตามดิ้อมนี่เนาะไห้แดงแล้วก็สีเด่นยุดยุดยาสบาพดิซ้อมไปกินข้าวได้สิบสินข้าวถ้าเรากึ้นข้าวก็เนาะหลังจากที่ขเขาวแล้วก็สีเด่นไปวัดขันแยงไปดูการขันแยังร่างสีฮอตตลาดเนาะ มาตลาดมาสีคนกับบอลลิ่เลกาเจาคำสามีเด็กมานำเฮ้ยสาวเน่ทน,น,น,นที่กินสมใส้ฮือไซฮือดมานำากัดน,นะครับว้ยนกแกะ นแรหอนแรกตอนเาตนี้เดี๋ยวสิพาสิพ้าซองสาวไปกินข่าวเนาะตอนแรกพุ้ยสูงเกลือ ว่าสองสาวขาวนเขาขี้ขาวคุณขอลตลาดเล่นอางตลาดมากับสองสาวมาว่าอยางตลาดว่อสองสาวเป็นเราซื้อสูงพ่อสองสาวเป็นเราซื้สูงเนาะตลาด มาเตสซาโอนเหียปี๊บเลยมาเตสซายังพี่หรอเขาไม่ทันเปิดน้ำไฟเสียปาก

ส100สใส่ส่งคัสต่างลอยใส่สูงคันยะใส่หื่นแล้ว่ใส่หื่นแล้วใส่คัส้อค้าเลยส้าไปรอบสี่สิบสื้อคัาเลยนี่เนาะบางหอคลา,ายสิยวผัา I can

หอ,องโซ่หมออกใหญ่เลยท,ทุ่งทั้งร้างนักนักนักเครื่องลายคือเครื่องมาลาสีมานนอยดูแจ๊บัตปักากไม่ไดเลื่อลนอนหันตัวนี่พวกไก่ชาวสองสาวทั้งล่างนีเมื่อยยางแลนะ้วเนาะ เขาเอามือหย่างเลยเขมือหย่างมันไก่แหงเขาอ่ะสั้งันธุ์ารู้ไก่ไดต้งยัก็ได้อ่ะพอเนะล้ ทำแค่ทุกมนไม่ออกก็ได้ทผบุชมเนอม,มีสองสาวกำลังย่างมาพนไ<ะ>ทยหูย่างซาสนางช่างนี้อเขาอยู่งานเพื่อเดาะไปไปแน่รถเกีย,ยบพอเด้อเกีเยได้นหน่อยเกียร์เคือมาแต่ใช้คือคนป่านนึ่งสินกับสง่งเป็นการเถลย ันคือทำซุปมีคบมีสปพสัใบริการเดินทางเที่วไหนก้ตอนนี้เานักสัพพิ่นมเยอยู่หน้าจอและออกนักสรงโต๊ะมันคือดเข้มผู้สลาหรอดูไปกับผู้สลามีผู้สลาจะมีาเจะเนด้วยนะคะ

เรา้ปมตอนนี้ก็เราไปชมเลาะกันนี้ก็หอดวัดแล้เนาะกำลังงาน่ยไปนวดสสภาพไปชมแม่น้ำคลองเป็นไปทางไปชมไปดูแม่น้ำคลองเนาะ ังจากที่กินเพลอแล้วเนาะเราก็ได้มาลลอก oh. เบื้องวัดคันแยงวัดบานคันแยงเ oh. มืองพูน oh. ทองแขวงจำปาสักดิ์ก oh. ำลังย่างลงสู่แ oh. ม่น้ำคอง oh. พาไปชมแม่น้ำคอ oh. ว่าสีเป็นแนวใด oh. สีบวกหรือสีบกหรือสีหอม เป็นน้ำคอตันไปชมกวงขนาดเนาะเบพวงกันเลยว่ะสิบปีนี้ได้<า>นี่นะฮอดแล้วชมชมวิวจุดชมวิวอยู่ที่วัดคัแนแยงนี่เลี้ยวไปสิเห็นน้องปากซี นนี่นะอยู่บ้างข้อมันนั่สิเป็นมืางปากซีนี่เป็นนี่ครัวเนาะตอนนี้ก็อยู่บ้านพักนะอยู่บ้านพัก ตอนแรก,ก,ารรารก่าจะเป็นพุสธศาก็เลยบวไปเนาอะอมเมื่อยยุบเขาเลยเอาเครื่องมาไวบนพักเนาะนักทงอ๋องเนาะเครื่องลายยางเลย,เยนค้นเครื่องไวบานพักหลังจากที่กินข้าวเที่ยงแล้วล่ะประมาณสองสามโมงเนาะช่วงสองสามโมงตอนบ่ายโมงประมาณสามโมงเนาะ ช่างสิออกไปเนาะผู้สลาวเนาะตอนนี้ก็มาพักพอเนาะเมื่อยเดินทางมาไกลเนาะจากแขวงสวรรดิเขตลุงมาสู่นครปากซีนี่ตอนนี้นะอยู่เมืองพุททองแขวจงจังปลาสากเนาะนี่เนาะของพักเนาะเป็นผู้ม่านั้น เศร้าเศร้าเจือแล้วยากสูดเนาะไปสนใจอินบ็อกมาได้เด้อไปจับก็ถ้าอยากเบิ่งคลิปไปเที่ยวพุทธลาวเนาะคลิปไปเที่ยวพุทธลาวก็ติดตามคลิปต่อไปเนาะเพราะว่าเ้าถ่ายคลิปม้าไก,ก่แล้วเนาะเพราะว่าสิตัดไปจะคลิปใหม่เนะาะจะอยากเบิ่ง มาต้นกาไปแล้วพูเ่เสาว็าต้องไปเบิงทีคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้เขาจบสำนีน้เนาะไม่ว่าจะริมไรก็เซนเ้อะ